เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง อมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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 
นะลัคนาราศีอะไรคะ อืม อะไรเนี่ยอาจารย์เก้าอี้ดังเย็นอาร์เย็นอาร์ตเลย มีปัญหาอะไรล่ะ มันเป็น sound effect เว้ยเขาไม่เคยได้ยิน sound effect เหรอเนี่ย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 เออเออเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงเก้าอี้มันจะเป็น sound effect เหรอ โอ้ยกู นะครับอ้าวลัคนาราศีต่อไปจากพฤษภก็เป็นลัคนาราศีพิจิก มาแล้วพิจิกใครลัคนาพิจิกบ้างขอเสียงหน่อย เออ ลัคนาราศีพิจิกนะดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม นะครับเดือนพฤษภาคมพิจิกมาแล้วนะพิจิกนะ พฤษภเสร็จแล้วก็มาพิจิกเลยนะครับอือฮึ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือน พฤษภาคมนั้น นะครับมีดาวไปเล็งลัคนาอยู่ถึงสามดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือดาวอาทิตย์ สองคือดาวพุธ แล้วก็สามคือดาวราหู ซึ่งลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจริงๆคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสเดินเป็นปทุมเกณฑ์นะ ดาวพฤหัสเดินเป็นปทุมเกณฑ์แล้วก็ อยู่ในภพที่สี่เล็งไปยังเรือนการงานช่วงพฤช่วงพฤษภาคมการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ดีมาก ดีมากนะครับไปดูเหอะนะครับ ดาวพุธนะครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะไปเล็งลัคนาแปลความหมายว่าคู่หุ้นส่วน สัญญานะครับหรือคู่ครองนำโชคดีนำเงินนำทองมาให้อย่างไม่คาดฝัน นำโชคดีนำเงินนำทองมาให้อย่างไม่คาดฝันเลยนะไปดูนะแล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิกเช่นกันนะครับดาวที่เดินแบบนี้นะครับพฤษภาคมเป็นเดือนที่คุณนะครับจะมองเห็นลู่ทางอะไรในชีวิตหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลู่ทางในเรื่องการเงิน ลู่ทางในเรื่องของเอ่อรายได้ที่สองรายได้ที่สามใครตกงานอยู่จะได้งานแน่นอนใครตกงานอยู่จะได้งานแน่นอนแล้วก็ชาวลัคนาราศีเอ่อพิจิกเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเฉพาะแค่ดาวพฤหัสดวงเดียวที่เป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยก็นำโชคดีมาให้คุณเหลือขนานับแล้ว ยังไม่นับดาวเสาร์ที่โยกหน้าลัคนาด้วยนั่นหมายความว่ามีโอกาสจะได้หนี้สินเก่าๆใครที่ติดหนี้ติดสินคุณอยู่อาจจะทยอยเอามาใช้คืนหรือว่าใช้คืนมากขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่อัศจรรย์นะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกเออนะนะครับ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะครับผมต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ช่วงวันที่หนึ่ง นะช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบงานเยอะมาก การแก้ไขปัญหาเรื่องงานจะมีตลอดแต่ก็ให้รู้ไว้ว่าการเงินคุณก็จะดีเช่นกัน นะพยายามประคับประคองอย่าให้หงุดหงิดง่าย อย่าไปตีโพยตีพายกับอะไรง่ายแค่นี้พอแล้ว นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆนั้นเอาเป็นเรื่องรองจัดการเรื่องงานให้เสร็จ เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ดีมากในเรื่องของงาน ต้องบอกว่าภาพรวมๆทั้งเดือนน่ะมันเป็นช่วงเดือนที่ดีมากในเรื่องของงานนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกให้ฟังตรงนี้นะครับก็คือว่ามีโอกาสจะได้ขยับเรื่องเงิน เรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งด้วยในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ที่เล็งลัคนาของคุณดาวอาทิตย์ก็มาจากเรือนการงาน ดาวพุธที่เล็งลัคนาของคุณดาวพุธก็มาจากเรือนการงานและดาวพุธมาจากเรือนมรณะด้วยซึ่งก็จะแปลความหมายได้ว่า คุณนะครับอาจจะต้องเอาเงินไปซื้ออะไรบางอย่างอาจจะเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมาบางอย่างเป็นการผ่อนชำระแต่เป็นการผ่อนชำระที่สร้างหลักทรัพย์และสร้างฐานะให้คุณได้อย่างดี เข้าใจไหมมันสร้างฐานะหลักทรัพย์ให้กับคุณได้อย่างดี ขอให้คุณสบายใจได้เลยนะครับว่าการใช้จ่ายเงินตรงนี้ไม่เสียเปล่านะครับไอ้ศิษย์หลวงปู่เข็มบอกว่าผมจะบอกเมียว่าคนรักจะนำโชคมาให้มันจะได้ให้ผมไปมีเมียเพิ่มไอ้บ้าเออ คิดแต่ละอย่างคิดแต่ละอย่างเนี่ยอุบาททั้งนั้นเลยเฮ้ยแต่มันก็ดีเหมือนกันนะเออมันจะได้มีเมียเพิ่มนะไอ้ศิษย์หลวงปู่เข็ม <laughs> อะไรของกูวะเออนะครับเออ แล้วก็ชาวลัคนาพิจิกนะช่วงวันที่สิบเอ่อสิบเอ็ดถึงยี่สิบช่วงนี้งานกำลังดี สิบเอ็ดถึงยี่สิบงานกำลังดีมากแล้วพอเข้ายี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม ช่วงนั้นหยิบจับอะไรก็ได้ผล นะหยิบจับอะไรก็ได้ผลเงินทองไหลมาเทมาด้วยนะครับส่วนในเรื่องของคู่ครองเรื่องความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเอ่อพิจิกนั้นนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ความรักไปได้ดีแต่คู่อาจจะต้องเดินทางหรือการเดินทางทำให้คุณกับคู่ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าดาวความรักมันไปอยู่ในเรือนมรณะ แต่มันก็ไปอยู่กับดาวอังคารด้วยหมายถึงความรักความ happy ยังมีความรักมีความ happy ที่ดีอยู่คนโสดมีโอกาสจะเจอความรักจากโซเชียล นะครับมีโอกาสจะเจอความรักจากโซเชียลแต่ผมก็ขอติงนิดนึงไอ้ศุกร์กับสามเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะ ชาวพิจิกต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองความขี้หึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความขี้ระแวงสามอย่างเนี่ยนะครับถ้ามันจะทุกข์ใจมันจะทุกข์อยู่แค่สามอย่างนี้อย่างอื่นไม่มีอะไรเพราะว่าภาพโดยรวมๆนั้นเป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกให้รู้กันไว้เลยนะ อย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือสุขภาพร่างกายดาวอังคารกับดาวมฤตยูทำมุมปลายหอกกับลัคนานะอังคารกับมฤตยูทำมุมปลายหอกกับลัคนาระวังสุขภาพร่างกายนิดหนึ่ง นะครับพยายามพยายามนะครับอย่าอย่าทำอะไรด้วยความประมาทขับรถขับราให้ระวัง safety ในเรื่องของสุขภาพไว้บ้างแค่นี้จริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะนะครับใครเนี่ยอะไรจิน feel happy จินสุภโชคองเกณฑ์อุดมเกณฑ์เอาหมดเลยโยกเกณฑ์ดีๆหนูเอาหมดเลยคนเดียวอะไรของหนู เฮ้อเฮ้อเฮ้อ <laughs> ขี้หึงขี้ระแวงสุดฤทธิ์เลยค่ะหนูนั่นแหละใช่ไหมล่ะขี้หึงขี้ระแวงเนี่ยมันน่านักปะโถเอ้ย แต่นั่นจริงเขาก็เป็นคนน่ารักนะเออนะครับเนี่ยเขาเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงอ่ะนะครับ เอ้ยนะครับอ้าวพิจิกจบไปแล้วนะจบไปแล้วนะเอาพี่อ่อนน้องจินนี่เขาเป็นสมาชิก วี ไอ พี ด้วยเหรอเพิ่งเห็นโอ้ค่อยเฮงๆนะคะ เฮงๆนะอืม นะฮะ คุณหมอคะหมวยเจ็บคอค่ะชื่อเขาชื่อคุณหมอคะหมวยเจ็บคอค่ะ งั้นปีหน้าหนูจะได้สละโสดแล้วเจ็ดสิบห้าขวบพอดีสาธุทีมทีมพิจิกโอ้ยเจ็ดสิบห้าขวบแล้วมึงตะบันน้ำกินเถอะค่ะเฮ้อตะบันน้ำกินเลยไอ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 คุณหมอคะจะไปหาคู่อะไรล่ะเจ็ดสิบห้าปีแล้วนี่เจ็ดสิบห้าปีเวลาจะคลางนี่คลางยังไงเนี่ยเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างนี้เหรอ ทะลึ่งชิบหายเออโอเคเอ้าต่อไป
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล